ได้เราก็จะเทใส่ตรงกลางนะทุกคน แล้วก็เอาพริกทอดโรยหน้า ถั่วโรยหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำเมนูยำกุ้งฟูกันนะครับทุกคน กุ้งแม่น้ำนะ เราจะมาทำเมนูยำกุ้งฟูกันนะครับทุกคน ไปดูวิธีทำกันทุกคน ทำไม่ยากนะทำง่ายๆนะครับทุกคน ไป let's go กุ้งนี่ก็เราจะแกะหัวออกนะทุกคน เราจะตัดหางนะหางหางกับหัวเนี่ย หางกับหัวเนี่ยเอาไว้ตกแต่งจานนะทุกคน หางกับหัวเนี่ยเราจะเอาไปทอดนะเนี่ยเอาไว้ตกตกแต่งตกแต่งจานนะหางกับหัวเนี่ย ส่วนนี้เราจะเอาแต่เนื้อนะทุกคน เนื้อนี่ก็เราจะสับละเอียดนะ ส่วนเนื้อกุ้งเราสับแล้วได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เราจะคลุกกับเกล็ดขนมปังนะ แล้วก็จะเอาไปทอดนะครับ คลุกให้เข้ากันนะทุกคน เนื้อกุ้งกับเกล็ดขนมปังให้เข้ากันนะ เนี่ยคลุกให้มันได้ประมาณนี้นะ เนื้อกุ้งเกล็ดขนมปังให้มันเข้ากันได้ขนาดนี้นะ แล้วก็ลงไปทอด มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วทุกคน ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับทุกคน น้ำมันร้อนแล้วเราจะเอาหัวกุ้งกับหางกุ้งลงนะครับทุกคน ลงไปทอดก่อนนะ หัวกุ้งหางกุ้งสุกแล้วเราจะช้อนออกนะทุกคน อันนี้เราจะเอาไว้ตกแต่งจานนะครับ ตกแต่งหัวจานนะ ขั้นตอนนี้ก็เหลือทอดเนื้อกุ้งกับเกล็ดขนมปังนะที่เราเราคลุกเอาไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ให้มาออกเหลืองๆแบบนี้นะทุกคนได้แล้วนะ แล้วเราจะปิดไฟเลยนะครับ ออกเหลืองๆแบบนี้นะ แบบนี้ก็ได้แล้วทุกคน แล้วก็ปิดไฟนะครับแล้วก็ช้อนออก เนื้อกุ้งกับเกล็ดขนมปังเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเห็นปะ เนี่ยสีสวยงามทุกคน สีเหลืองสวยงามนะครับเนื้อกุ้งกับเกล็ดขนมปังเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวตกแต่งจานนะครับทุกคน ตกแต่งหัวจานนี่ก็เราก็เอา ผักกาดหอมรองหน่อยนะครับ ลองประมาณนี้นะ แล้วก็หัวกุ้งที่เราทอดเอาไว้ทุกคน เราก็ใส่หัวจานนะ เราใส่แค่สองตัวพอนะทุกคน ใส่หางไปด้วย ส่วนเนื้อกุ้งที่เราได้เราก็จะเทใส่ตรงกลางนะทุกคน แล้วก็เอาพริกทอดโรยหน้า ถั่วโรยหน้านะครับทุกคน อันนี้กุ้งอะไรทอดเรียบร้อยแล้วเหลือทำน้ำยำนะครับ ไปดูขั้นตอนทำน้ำยำกันดีกว่า นี่นี่คือน้ำยำมะม่วงนะครับจะทำน้ำยำมะม่วงนะน้ำยำมะม่วงบดฟูนะครับทุกคนมีมะม่วงแครอท หอมแดงถั่ว แล้วก็พริกปั่นนะครับ พอดีได้มะม่วงมาวันนี้ออกเหลืองๆหน่อยแต่มันเปรี้ยวอยู่นะครับทุกคน เราไปตีน้ำยำกันก่อนนะครับ น้ำปลาขบวยครึ่งนะครับทุกคนขบวยแล้วก็อีกครึ่งนึงนะ น้ำมะนาวนี่ก็สองขบวยนะทุกคน ขบวยตวนประมาณประมาณนี้นะขบวยตวนที่ใส่หม้อไฟอ่ะต้มยำมาทุกคนน้ำเชื่อมนี่ก็สองขบวยนะครับ สองขบวยเต็มเลยนะ ก็สองขบวยเต็มเลยนะครับทุกคน ที่ผมปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ตีน้ำยำให้เข้ากันนะทุกคน น้ำยำเข้ากันแล้วเราจะใส่ มะม่วงนะ ถั่ว พริก หอมแดง แครอท ให้มีสีสันหน่อยนะใส่แครอทไปด้วย นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนทำง่ายๆนะยำกุ้งฟู มันเหมือนกับยำปลาดุกฟูแหละครับ แต่อันนี้เขาใช้กุ้งแทนนะทุกคน ใช้กุ้งแทนปลาดุก นี่ กินคู่กันไปเลย เนี่ยกินคู่กันไปเลย เมนูวันนี้ก็คือยำกุ้งฟูนะครับทุกคนทำง่ายๆนะขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะทุกคน นี่ เมนู ยำกุ้งฟูนะครับทุกคน ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะทำง่ายๆนะทุกคน ลองเอาไปทำดูได้นะครับ วันนี้ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ยำกุ้งฟูนะครับทุกคน นี่